ตื่นแต่เช้าไม่กินข้าวกินปลานำนกเขาออกมาแขวนชายคารอบบ้าน นกเขาใหญ่เลี้ยงมาแต่โบราณ
นะครับวันนี้นะครับ จะพาเจ้าดาวแดงอีกนะครับหลังจากเจ้าดาวแดงวันก่อนได้ไป1แต้มนะครับนกใหม่ วันนี้เห็นนกแล้วนะครับเห็นที่ต้นมะพร้าวนะครับ เห็นที่ต้นมะพร้าวครับ กะว่าจะต้องมาจับต้นมะพร้าวนี้นะครับแล้วก็ หาที่ที่เหมาะสมนะครับ ให้กะระยะระหว่างต้นมะพร้าวกับลานบินที่ลงมาหานกต่อนะครับต้องให้พอเหมาะพอควร แต่ว่าที่ที่เราจะนั่งดูนะครับ นั่งที่ต้นไม้เล็กๆนะครับเดี๋ยวก็จะเอาผ้ามานั่งคลุมเอานะครับลองดูนะครับ ตั้งนกต่อไว้แล้วนะครับตั้งอยู่ใกล้ๆนะไม่ต้องไปไกลนะครับนั่งใกล้ๆผมก็จะเอาผ้าที่เตรียมมานะครับคลุมหัว นั่งใกล้ๆนกเนี่ยเผื่อ อะไรมาจะได้ รู้ได้เห็นทันนะหมาแมวพวกอะไรเหล่านี้ ผมนั่งดูอยู่ใกล้ๆ เนียนมากนะครับผ้านี้ดูนกจะมองไม่เห็นเลยนะครับนั่งอยู่ใกล้นิดเดียว คอยดูนะครับ บินลงมาแล้วนะครับตอนนี้บินลงมาแล้ว โอ้ยตื่นเต้นนะครับตื่นเต้น เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วโอ้โห เรียบร้อยแล้วครับ ดาวแดงทำงานอีกแล้วครับวันนี้ เอ้า เก็บนกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะตกใจนะครับนกมัน ยังใหม่มากตัวนี้ ดาวแดงนะครับ เก็บแต้มที่2ให้กับตัวเองนะครับ สวยงามนะครับวันนี้ เฉลยเจ้าดาวแดงนะครับแต้มที่2กับสถานะนกใหม่นะครับ โชว์ความหมานอีกแล้ววันนี้นะครับ
นกเขา ต้องขันนานอยู่บ้านต้องขันดี นกขยัน เมียว่าดี ขันทีทีก็เข้าทาง